วัวก็แพ้ฝนไม่ได้มีแต่คนที่เป็นหวัด
วัวก็แพ้ฝนไม่ได้มีแต่คนที่เป็นหวัดเอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าโรคยอดฮิตของวัวช่วงหน้าฝนเนี่ยมีโรคอะไรกันบ้าง โรคแรกนะครับก็คือโรคปากเท้าเปื่อยนะครับหรือว่า Foot and Mouth Disease นั่นเองวัวเนี่ยลักษณะก็คือจะมีการเดินเหยาะๆนะครับเหมือนใส่ส้นสูง แต่จริงๆแล้วไม่ได้ใส่ส้นสูงนะครับวัวเจ็บเท้า ก็คือเป็นโรคปากเท้าเปื่อยนั่นเอง
วิธีป้องกันโรค FMD ฉีดวัคซีนให้ครบ และแยกวัวที่ติดโรค
โอเคครับโรคต่อไปนะครับก็คือโรค Hemorrhagic Septicemia นะครับอาการของวัวนะครับก็คือจะมีลักษณะล้มตึงลงไปนะครับซึ่งไม่ได้งอนนะครับที่นอนลงไปอ่ะเป็นโรค
วิธีป้องกันโรค Hemorrhagic Septicemia สามารถฉีดวัคซีนป้องกันล่วงหน้าได้
ต่อไปนะครับทุกคนเคยเห็นวัวไอหรือจามกันไหมครับอาจจะมีแบบฮัดเชยออกมาหรือว่าแบบแอะออกมานะครับซึ่งไม่ได้แพ้อากาศนะครับผมวัวตัวนั้นอ่ะอาจจะติดโรคระบบทางเดินหายใจนั่นเอง
วิธีป้องกัน กันลม กันฝน หรือทำให้โรงเรือนแห้ง
และแน่นอนนะครับช่วงหน้าฝนฝนตกใช่ไหมครับหญ้าที่วัวกินเนี่ยอาจจะเปียกฝนนะครับถ้าวัวได้กินหญ้าเปียกๆไปยาวๆเนี่ยครับก็จะท้องเสียอย่างยาวๆเลยนะครับก็คือวัวตัวนั้นนะครับอาจจะเป็นโรคท้องอืดได้นะครับเห็นไหมครับ วัวตัวนี้นะครับสุขภาพดี
วิธีป้องกันโรคท้องอืดหรือท้องเสีย ตากหญ้าให้แห้งก่อนให้กิน หรือว่าให้อาหารแห้งเสริม เพื่อนๆอย่าลืมเอาอาการเหล่านี้ไปสังเกตวัวที่บ้านกันนะคะ
ฝนตก
รถติด
คนติดหวัด
แต่วัวติดโรค เฮ้